บทที่ 14 ชีวิตคนเป็นผลของการเลือก บทที่ 14 ชีวิตคนเป็นผลของการเลือก ทุกครั้งที่มีรายได้เข้ากระเป๋าคุณเลือกจัดการกับมันอย่างไร ครั้งหนึ่งผมเคยให้คำปรึกษาทางการเงินกับเจ้าหน้าที่องค์กรแห่งหนึ่ง พี่ท่านนี้กำลังจะเกษียณอายุภายในอีก2 ปีข้างหน้า แต่มีภาระการเงินที่ค่อนข้างหนักหนาอยู่พอสมควร พี่ท่านนี้มีรายได้เดือนละ 60,000 บาท แต่ได้เงินรายได้จริงโอนเข้าบัญชีไม่ถึง 10,000 บาท เพราะติดภาระหนี้สวัสดิการขององค์กรและหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ ไหนจะรายจ่ายในชีวิตประจำวันที่รออยู่ ไหนจะภาระหนี้สินอื่นๆ ทั้งบ้านบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล แถมยังมีหนี้นอกระบบอีกบางส่วนจึงทำให้สภาพคล่องทางการเงินในแต่ละเดือนติดลบอย่างหนัก เบ็ดเสร็จแล้วพี่ท่านนี้มีหนี้คงเหลือรวม 4 ล้านบาท และด้วยเหตุที่มีเงินออมอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพในจำนวน 4 ล้านบาทเท่ากันพอดี พี่ท่านนี้จึงคิดง่ายๆว่าหนี้ที่มีไม่ต้องทำอะไรกับมันก็ได้ เพราะเดี๋ยวเกษียณก็จะได้เงินมาใช้หนี้ทั้งหมดได้พอดี ถ้าวันนี้ติดลบแล้วยังกู้เงินมากินใช้เพิ่มอยู่ตลอดหนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และถ้าหวังว่าเงินเก็บ 4 ล้านที่มีจะจัดการกับหนี้ทั้งหมดได้พอดีแล้ว ตอนเกษียณพี่จะเอาเงินที่ไหนไปใช้ครับ ผมถามออกไป แต่ไม่มีคำตอบใดๆตอบกลับมาเรื่องราวของคุณพี่ที่ผมเล่าให้ฟังข้างต้นเมื่อได้พูดคุยย้อนเรื่องราวกลับไปในอดีตก็พบว่าเป็นผลมาจากการ ตัดสินใจผิดพลาดทางการเงินที่สะสมมาตลอดระยะเวลาหลายปี เริ่มจากพฤติกรรมให้ใช้จ่ายเกินตัว ใช้สินเชื่อกับเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ สร้างภาระหนี้บ้านเกินกำลังและละเลยไม่จัดการกับปัญหา จนปัญหามีขนาดใหญ่ขึ้น เครดิตเสียหายจนต้องกู้ยืมหนี้นอกระบบและทำให้ปัญหาลุกลามจนแก้ไขได้ยากชีวิตของคนเรานั้นล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจาก เลือกของเราทั้งสิ้นในแต่ละวันเรามีเรื่องให้ต้องคิดต้องตัดสินใจอยู่ตลอด บางเรื่องอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่ตัดสินใจไป แล้วจะเกิดผลกระทบอะไรกับ ชีวิตมากมายแต่ ก็มีบางเรื่องสร้างความ เปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตชนิดเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียวเรื่องเงินเองก็เช่นกันครับในแต่ละวันเรามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจกับเงินที่เราได้รับมาอยู่ตลอดตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอนทั้งที่เป็นกิจวัตรและที่ แวะเวียนมาให้ขบคิดกันเป็น ครั้งคราว มื้อกลางวันจะกินข้าวที่ไหนของที่อยากได้ แต่ราคาแพงสักหน่อยจะซื้อเลยหรือรออีกสักนิด ดีกว่ากันถ้าซื้อ เลยจะซื้อด้วยเงินสดหรือเงินผ่อนเงินไม่พอใช้ทำยังไงดี ยืมคนอื่นดีไหม เพื่อนโทรมาชวนลงทุนจะ ลงเงินกับเขาเลยดีหรือเปล่าแม่โทรมาบอกให้ออกรถให้ น้องทำยังไงดีประกันชีวิตก็น่าสนใจซื้อดีไหมนะพี่ที่ทำงานมาขอให้ช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้ควรช่วยหรือเปล่า ชอบช่วยชาติประหยัดภาษีดีหรือไม่หุ้นลงทุนเยอะมากขายทิ้งดีหรือเปล่าหรือซื้อเพิ่ม ดี ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจเรื่องเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีผลกับสภาพคล่องและสถานะทางการเงิน ของคุณทั้งสิ้นดังนั้นเมื่อต้องตัดสินใจว่าจะจัดการกับเงินอย่างไรจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมีหลักการพิจารณาซึ่งผมขอแนะนำหลักคิดในการตัดสินใจ กับเงินของคุณดังนี้ 1. ทุกครั้งที่ได้เงินมาเลือกจ่ายให้ตัวเองก่อน 1. ทุกครั้งที่ได้เงินมาเลือกจ่ายให้ตัวเองก่อน หลักการนี้เรียกว่าหมายถึงการหักเงินออมไว้ให้ตัวเองก่อนนำเงินที่เหลือไปใช้จ่ายซึ่งอัตราการหักออม ที่เหมาะสมคือ 10% ของรายได้ทั้งหมดที่หามาได้ในแต่ละเดือนโดยจะเลือกหักออมในเครื่องมือใดหรือแผนการเงินใด A B หรือ C ก็ได้ขอแค่ให้ได้ออมก่อนจ่ายเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเลือก เสริมความมั่งคั่งให้กับตัวเองแล้วทั้งนี้เพราะเวลาเราหักออมก่อนใช้จ่ายไม่ว่าจะในรูปแบบของเงินฝากกองทุนรวมหรืออื่นๆ ทั้งหมดคือทรัพย์สินในงบแสดงสถานะการเงินซึ่งแสดงถึงความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้นลองคิดดูว่าถ้าเราหักเงิน ให้ตัวเองก่อนเป็นประจำทุกเดือนในขณะเดียวกันหนี้ที่มีก็ผ่อนจ่ายตามกำหนดหักเงิน ต้นทุนลงไปเรื่อยๆจนหนี้หมด สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเวลาสรุปงบแสดงสถานะการเงินประจำปีก็คือทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหนี้สินลดลงลองคิดต่อดูว่าทุกปีที่เราทำงานตลอดอายุงาน 40 ปี ถ้าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นทุกปีหนี้สินลดลงทุกปี เป็นอย่างนี้ไปจนถึง วันเกษียณที่หนี้สินกลายเป็นศูนย์และทางฝั่งซ้ายของงบแสดงสถานะการเงินเหลือแต่ช่องทรัพย์สินที่สั่งสมมาตลอดชีวิตการทำงานคิดดูสิครับว่าชีวิตหลังเกษียณจะมีความสุข มากแค่ไหน งบแสดงสถานะการเงินในแต่ละ ช่วงอายุถ้าตัดสินใจทางการเงินถูกต้องช่วงอายุ 20-50 ปีทรัพย์สินหนี้สิน หลังเกษียณทรัพย์สิน ไม่มีหนี้บริโภคและปัจจัยพื้นฐาน ในบางปีคนเราอาจมีหนี้สินเพิ่มขึ้นได้ เช่นเปลี่ยนจาก เช่าบ้านมาเป็นผ่อนบ้านแบบนี้ถือว่ามีหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่ก็เป็นสิ่ง ที่พอรับได้เพราะมีทรัพย์สินคือบ้านเพิ่มขึ้นในช่องทรัพย์สินด้วย 2. ทุกครั้งที่ต้องการใช้จ่ายเลือกโดยยึดหลักสภาพคล่อง ทุกครั้งที่ต้องการใช้จ่ายเลือกยึดหลักสภาพคล่อง หลักการนี้ง่ายมากทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจจ่ายเงินออกไปหรือกู้ยืมเงินออกไปให้พิจารณาถึงผลที่ตามมาจากการตัดสินใจทุกครั้ง ว่าถ้าเกิดเลือกทำแบบ ที่คิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างดีหรือร้ายต่อสถานะการเงินของเราแล้วค่อยตัดสินใจเลือกทำหรือไม่ทำตัวอย่างเช่น ครั้งหนึ่งมีคุณ สุภาพสตรีท่านหนึ่งมาขอคำปรึกษา เธออายุ 42 ปี เป็นพนักงานประจำมีรายได้เดือนละ 60,000 บาท เธอเล่าว่าเช่าตึกแถวเก่าหลังหนึ่งอยู่มา 6 ปี ค่าเช่าต่อเดือน 14,000 บาท วันดีคืนดีเจ้าของมาคุยด้วยและบอกเธอว่าจะ ขายตึกหลังนี้ในราคา 6 ล้านบาท เธอจึงขอคำปรึกษาว่าจะซื้อดีหรือไม่ เพราะถ้าไม่ซื้อก็คงต้องย้ายที่อยู่ ถ้ามีใครมาซื้อตึกนี้ไปในวันข้างหน้า จำได้ว่าผมตอบกลับไปให้เธอใจเย็นๆ อย่าเพิ่งตบปากรับคำเจ้าของตึกแถวและแนะนำให้เธอไปพูดคุยปรึกษากับธนาคารดูว่าถ้าจะกู้ซื้อตึกแถวหลังดังกล่าวมา จะสามารถไฟแนนซ์เงินได้อย่างไรบ้าง หลังเข้าไปพูดคุยกับ หลายธนาคารข้อเสนอที่ดีที่สุดที่เธอได้คือให้เงินกู้แค่ 80% ต้องวางเงินดาวน์เองประมาณ 1 ล้านบาทและผ่อนชำระ ต่อเดือน 40,000 บาทไปอีก 20 ปี แน่นอนว่าการจะซื้อ บ้านเพื่ออยู่อาศัยสักหลังมีปัจจัยแวดล้อมและชุมชน การเดินทางไปทำงานและอื่นๆ แต่ปัจจัยหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือปัจจัยทางการเงิน และหลักสำคัญในการ ตัดสินใจก็คือเรื่องของสภาพคล่องนั่นเองสุดท้ายกรณีนี้ผมถามเจ้าของคำถามกลับด้วย3คำต่อไปนี้เพื่อให้เธอ ใช้เป็นแนวทางการประกอบการตัดสินใจ 1. ทำไมต้องซื้อตึกแถวหลังนี้มีทางเลือกอื่นหรือไม่ 2. ปัจจุบันมีเงิน 1 ล้านบาทสำหรับวางดาวน์หรือเปล่า 3. ถ้าไม่มี หาเงินดาวน์มาจากไหน ถ้าต้องกู้เงินมาดาวน์ตึกแถวด้วยมีภาระเพิ่มเท่าไหร่ ถ้าปัจจุบันมีเงินออม 1 ล้านบาทและนำไปวางดาวน์ จะกระทบกับเงินออมที่มีอย่างไร ถ้าต้องผ่อนบ้านเดือนละ 40,000 บาทสภาพคล่อง ของเราจะเป็นอย่างไร สุดท้ายคุณผู้อ่านคงเดาได้ใช่ไหมครับว่า เธอตัดสินใจอย่างไรในท้ายที่สุดตลอด 40 ปีของการทำงานใน ทุก 30 วันมีเงินรายได้ไหล ผ่านเข้ามือของเราตลอดแถมในบางจังหวะบางครั้งคราวก็เป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราต้องคิดและตัดสินใจให้ดีว่า จะทำอย่างไรกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาออมใช้จ่ายลงทุน ตลอด 10 กว่าปีของการทำงานด้านการเงินส่วนบุคคลผมบอกได้เลยว่าเรื่องการเงินไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดและไม่มีคำตอบ ที่ใช้ได้กับทุกรูปแบบชีวิตหรือทุกคนคนแต่ละคนต้องออกแบบ ชีวิตตัวเองวางแผนการเงินของตัวเองและตัดสินใจเลือกวิธีการบริหารจัดการเงินในแบบฉบับของตัวเอง จำเอาไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกจัดการเงินของคุณอย่างไรคุณก็จะ เป็นผลลัพธ์ทางการเงินในแบบที่คุณเลือกนั่นเองดังนั้นตัดสินใจกับเงินของคุณให้ดีครับ